กลอนที่ท่านเป็นใหญ่ไหวฤาษีโคดมลูกประนมไหว้ทั่วคุณพระฤาษีตาบัวฤาษีตาไฟพระฤาษีไกลโกที่รุ่งโรจน์เรื่องเวทไหวคุณครูพระพิฆเนศพระพิฆนทินัยครูปัตนสวาครูอัตนสวา ทั้งคุณอากาศคุณอัคราอักษรไทยไหวพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางไหวแม่ยานางที่ในป่าใหญ่ไหวแม่โพศกนะแม่ธรณีแม่คงคาแม่อาคี แม่พระพายไหวคุณมานาที่เมตตาโปเกตและครูนักเทศและทุกองค์ไป ครูพักนักกรรมนะครูพรรมครูสอน ว่าครูสอนที่เที่ยวเชิงกลอนอย่าได้ขาดหายองค์เทพทั้งสิ้นบนพื้นดินแผ่นฟ้า จงเสด็จ ลงมา อวยพรชัยขออัญเชิญพระสัมมา สัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้า ว่าเหนือผม ว่าเหนือผมขอเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาขออัญเชิญแม่คงคามาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวานขอเชิญพระกาฬเป็นกล่องดวงใจเอ่ยช่อมะกอกเจ้าดอกลำไยเอ่ยช่อมะกอกเจ้าดอกลำไยเชิญมาไวไว สู่ยังปรำพิธี
ให้ลั่นฆ้องขึ้น3 ทีใครเสียงดีๆก็โห่สัก3ลานะครับ เป็นการต้อนรับเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอเชิญเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเสด็จลงมาประทานพรณพิธี
มาช้าต่างหากในต่างหาก
เสียงดังดีมากเลย คนไหนโหดังตังเต็มเป๋านะคะ
ประนมหันนมัสการ ขึ้นเหนือเสียน ต่างธูปเทียน ไหว้คุณครู ขึ้นบูชา ลูกขอเคารพคุณ บิดรมารดา ที่ได้เลี้ยงดู ลูกมา จนโตใหญ่ ลูกขอเคารพคุณ พระรัตนตรัย ที่ได้คุ้มครอง ประเทศไทย ให้ร่มเย น จะเคารพ พระภูมิเจ้าที่ สถิตทั่วลา ทั้งถวยเทพ เทวา จงมาอวยพร สาธุสาธุ วันนี้ก็เป็นวันดี ฤกษ์ดีที่จะได้บวชทดแทนบุญคุณของบิดามารดาลำดับแรกหมอขวัญก็อัญเชิญเทพไหว้ครูเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปก็จะได้กล่าวเป็นปฏิสนธิกล่าวกำเนิดให้เจ้านาคได้ฟัง ว่าความเป็นมาของบุคคลที่จะมากำเนิดในครรภ์ของมารดา ก่อนที่จะมากำเนิดเป็นมนุษย์ ร่างกายสมบูรณ์ที่สุดอย่างทุกวันนี้ มีความเป็นมาอย่างไร ก็จะกล่าวให้เจ้านาคได้รับรู้รับฟังเป็นลำดับแรก
กำเนิดนาค ปฏิสนธิอันนั้นก็ได้อันที่เธอร้อง อันก่อนนั่นแหละอันก่อนจะขึ้นแล เลย ที่ อันเก่าเลยอันเก่าๆ
หมอจะขอเริ่มนาวาเพิ่มตำนานมีนายใบลานพระบาลีนะของ ผู้วินนะพระชิน นาสี ก็ได้กล่าวชี้ก็บอกไว้ ตรงตรงเมื่อแรกมนุษย์นาที่จะลง มาเกิด มาเอา กำเนิดกันหลายหลายหนนรก สวรรค์ก็ต้องไปกันนะ ทุกคน ต้องเวียนต้องวน กันทั้งหญิงทั้งชาย ถึงความจริงนะ พอนาการใจจาก ลงมาว่าเกิดกัน ง่ายๆว่าโปรดคอยฟัง หมอรำควานบรรยายจะ อธิบาย ไปตามตำรา เดิมที ที่จะลง มาเกิดมาเอา กำเนิดว่าเป็นร่างกายต้องพา กันมา ที่ศาลาใหญ่เป็นที่อาศัยว่าขององค์อินทรา พระอินทร์เป็นผู้ครองเพราะเป็น เจ้าของว่ากันทั้งห้า ท่านได้ อาศัยว่าอยู่ที่ไหน ศาลาเป็นเจ้าของ กันห้า ของเราทุกคน ในจาก ไปเกิดต้องไป ณที่นั้นต้องไป ยืมขันมาปัง ที่สอนนรก สวรรค์ก็ต้องไปกัน ทุกคนต้องเวียนต้องวน กันทั้งหญิงทั้งชาย ก็แลนี้ พวกสัตว์โยโก นะที่โยงอนงอ เขา ไปขอว่ายืมกัน ทั้งห้า ท่านจงสมเพชก็นึกว่าเวทนา มายืมกัน ของท่านไป จะลองไปเกิดหนอยังเมืองมนุษย์ให้บริสุทธิ์ ว่าผ่องใส จะมายืมขันห้า ของท่านไปขอท่านจงได้ สมเพ ก็นึกว่าเวทนา นี่แหละก่อนที่จะลงมาเกิดเนาะต้องขึ้นไปขอขันห้าจากท่านองค์อินทร์
เอ่ยนี่แหละนาเจ้านาคเอ๋ยอันธรรมดาว่าสัตว์ ที่จะเกิดมานี่แสนเจ้า เวทนาในกองทุกข์ประดุจดังผลทรายจามาจุเรียนเชิดชุบน้ำมันนั้นเสียให้ติดแล้วก็ย่อมจะ กระจัดกระจายละเอียดออกเป็นประมาณูยากที่บุคคลจะย่อมรู้และอย่างเห็น ดังปรากฏในพระรัตนสูตรอันเลิศล้นนาพ่อนาคจา เมื่อเจ้าจะเข้าสู่ครันของมารดาจะได้ลงลอยอยู่บนนภาอากาศ ตามห้วยผาสิงคอนตามบารดิถี พระชนนี้ก็กำลังหลับสนิทแล้วก็สุบินนิมิตฝันไปว่า ได้แหวนหัวมรกตสุดแสนงามในความฝันของแม่ ว่าได้ลูบคลำแล้วแม่ก็เชยชื่นแต่พอ ใกล้รุ่งสะดุ้งตื่น ฟื้นกายแม่ก็คว้าแหวนวงใหม่ เมื่อแลไม่เห็นแล้วแม่ก็ใจหายจึงนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะว่าเราฝันไปนี่ว่า จะดีร้ายประการใดไม่ประจักษ์จึงพากันไปหาปู่ย่าตายายช่วยทำนายทายทักพ่อนาคจา แกก็ทายถูกว่าจะได้ลูกเข้ามาสู่ในครันของมารดานับต่อ จากนั้นมามารดาของเจ้านาคก็เริ่มมีอาการแพ้ท้องอยากกินอาหารเข้าไปต่างๆนานา
จะขอเกริ่นกล่าวเรื่องราว นรกเรื่องการ แพ้ท้องโบรา